อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยนะครับในรายการ The Muslim World นะก็เป็นรายการที่นำเสนอมาอย่างต่อเนื่องนะซึ่งได้ในโอกาส ก่อนหน้านี้นะก็ได้เกริ่นตลอด ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ ภูมิภาคแต่ละภูมิภาคของโลกเรานะว่ามีความเป็นมา ในกลุ่มพี่น้องมุสลิมเราเนี่ยอยู่กันตรงไหนบ้างนะมีความเป็นมา ของ ประเทศอาณาจักรนะเผ่าพันธุ์ต่างๆนะสืบเนื่องกันมานะซึ่ง แน่นอนผมอาจจะนำบางช่วงบางตอนนะฮะบางท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ติดตามมาโดยตลอด ว่าทำไมผมถึงจึงหยิบยกเรื่องของมุสลิม The Muslim World นะว่าพี่น้องมุสลิมเราเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างของโลกนะแล้วก็เรา จะมีสร้าง ปฏิสัมพันธ์เป็น เพื่อนเป็นพี่น้องมุสลิม ด้วยกันได้อย่างไรนะแน่นอนใน ในประเทศของไทยเรานะถึงแม้จะอยู่กันต่างจังหวัดเองสมัยนี้ก็ ค่อนข้างสะดวกนะฮะในเรื่องของการสื่อสารติดต่อโซเชียลมีเดียนะฮะถึงกันในเวลาไม่กี่วินาทีนะอันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะฮะต้องขอบคุณพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้ได้วิชาทางด้านเทคโนโลยีนะฮะเรื่องสื่อสารต่างๆก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนอกเหนือจาก ที่เราติดต่อกันไปมาสื่อกันในประเทศแล้วยังยังเชื่อมโยงไปยังต่างประเทศทั่วทุกมุมโลกนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยหลังจากที่ได้มีการนำเสนอว่าองค์กร ก็ดีนะฮะ กลุ่มชนก็ดีหรือประเทศก็ดีนะโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มโซนตะวันออกกลางอาหรับนะฮะ ซึ่งผมได้เกริ่นไปแล้วว่าทำไมถึงเน้นที่อาหรับเนื่องจากว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะได้เลือก ให้มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์สำคัญในทางด้านศาสนาเรานะฮะเป็นเป็นแหล่งกำเนิดของศาสนาอิสลามคริสต์และแล้วก็ยูดายหรือยิวนะฮะแล้วก็มีจำนวน พี่น้องมุสลิมเราเป็นจำนวนมากเช่นกันนะฮะแล้วก็ เป็น ศูนย์กลางในการกระจาย ในในในหลายๆมิติด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเรื่องของการ การค้านะฮะการการค้าการติดต่อนะฮะถือว่าตอนออกกลางก็จะอยู่ในในในช่วงกลางแล้วก็เป็น แผ่นดินที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานคัมภีร์อัลกุรอานมานะฮะแล้วก็เป็นเมืองสำคัญสำคัญของพี่น้องมุสลิมเราได้เดินทางไป เยี่ยมเยียนกันในทุกๆปีและทุกๆรอบปีนะฮะไปทำอุมเราะห์บ้างหรือไปทำประกอบพิธีฮัจญ์บ้างหรือไปทำอิบาดัตที่นู่นบ้างนะแต่สำหรับเราในเรื่องของ ที่นำเสนอในใน Turbine Channel นะฮะที่เราได้นำเสนอนี้ก็อยากจะเน้นย้ำไปในเรื่องของการ พูด ไปเรื่องของความสัมพันธ์ ปฏิสัมพันธ์นะฮะซึ่งจะเชื่อมโยงในเรื่องของความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ความต้องการของพี่น้องมุสลิมเรานะฮะแล้วก็จะ มุ่งไปสู่การ เรื่องของธุรกิจการค้าแน่นอนนะฮะผมเองก็ ยังมีการสื่อสารติดต่อกันตลอดในภูมิภาคตะวันออกกลางและแอฟริกานะก็ถือเป็นโอกาสดีนะผมใช้โอกาสในความเป็นมุสลิมเป็นความพี่น้องกันยกหูก็ อัสสลามุอะลัยกุมให้สลามนะฮะแล้วก็ถ้าหากไม่มีเวลาเราก็ส่ง ข้อความบ้างนะ WhatsApp บ้างอีโมบ้างหรืออีกหลายๆสื่อที่เราจะสื่อสารกันแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยโดยข้อสรุปแล้วเนี่ยก็จะมีความต้องการที่จะให้มีเกิดการธุรกิจเพราะว่าเขามีความต้องการโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มที่เขาขาดนะในเรื่องใน sector ที่เขาขาดเช่นอาหารนะฮะและ ในเรื่องของ การเกษตรนะฮะนี่ล่าสุดนี่ก็มีเกษตรในเรื่องของกุ้งฟาร์มกุ้งนะฮะซึ่งจะขอให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน การเลี้ยงฟาร์มกุ้งนะฮะเป็น ที่ที่จิดดะห์นะฮะถ้าหากว่าใครมี ผู้เชี่ยวชาญก็สามารถที่จะติดต่อมาได้โดยเรื่องเงินลงทุนเนี่ยก็จะอยู่ที่ทางเจ้าภาพคือทางซาอุดิอาระเบียนะฮะส่วนเทคโนโลยีและเรื่องของการเพาะเลี้ยงนะต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเทคโนโลยีของทางไทยเราอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะซึ่งยังมีการสื่อสารและอีกหลายๆอย่างด้วยกันด้วยเหตุนี้เองเนี่ยผมจึงอยากจะนำเรียนเสนอให้พี่น้องมุสลิมเราเนี่ยได้มีโอกาสที่ว่าเราไม่ได้ไกลกันจาก อย่างที่เราคิดเลยในระยะระยะทางนะฮะแต่ว่าเราใกล้กันมากนะแต่ว่าในเมื่อใกล้กันมากยกหูคุยกันนะฮะได้ตลอดเนี่ย ผมก็อยากจะได้โอกาสนี้นะฮะมาเชื่อมโยงเพื่อต่อต่อเชื่อมไปยังเรื่องของธุรกิจซึ่งแน่นอนเนี่ย มันมันจะมีจุดสำคัญของการทำการค้ากับทาง อาหรับนะหรือในกลุ่ม ภูมิภาคอื่นๆนั่นเขาเรียกว่า key success นะฮะ key success เหล่านี้จากประสบการณ์ของผมก็คือในเรื่องของความมีความซื่อสัตย์สุจริตมีอามานะห์นะฮะซึ่งแน่นอนนะฮะทุกคนเนี่ยต้องการ สิ่งเรื่องต้องการเรื่องการค้านะเรื่องการค้าก็มี ในปัจจุบันดุนยานี้ก็มีหลากหลายซึ่งทำให้เกิดความระหวาดหวาดระแวงนะฮะในเรื่องของการทำการค้ามีการ มุ่งเน้นผลกำไรมากกว่าสิ่งที่เราจะ ทำการค้ากับเขานะฮะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราผมเองก็จะได้หยิบยกนำเสนอในเรื่องของแนวทางของการทำอย่างไรจะให้คู่ค้าหรือผู้ที่เขาต้องการมีความต้องการจริงๆในเรื่องของการค้าให้เราเนี่ยยึดถือ กุญแจสำคัญในการทำกับการค้ากับทางกลุ่มประเทศอาหรับหรือมุสลิมทั่วโลกเรานะทุกคนมีความปรารถนาเดียวกันนะนั่นคือความมีอามานะห์นะทำไมเราไม่เอาแบบอย่างของท่านนบีนะรอซูลนะหรือว่า นบีหลายๆองค์นะฮะซึ่งผมได้นำเรียนไปแล้วว่า นบีตั้งแต่นบีอาดัมนะได้มีประกอบอาชีพนะฮะมาทุกๆยุคทุกๆสมัยนะฮะล่าสุดก็เป็น ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ทำการค้านะฮะก็ทำการค้า เป็น แล้วก็ยังเผยแผ่ด้วยนะฮะทางด้านศาสนาซึ่งเราเองเนี่ยนะในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ถามว่าเราได้ทำตรงนั้นมากน้อยแค่ไหนถ้าหากว่าเรา เปรียบเทียบในเรื่องของเศรษฐกิจเราต้องยอมรับว่า เรายังไม่แข็งแรงพอนะฮะประเทศ ในกลุ่มกลุ่มประเทศทางตะวันตกที่เขาครองอำนาจอยู่นะฮะอันนี้ไม่ได้หมายความว่า ความหมายที่ผมพูดจะเราจะมุ่งเน้นดุนยาเพื่อที่จะให้ธุรกิจมันแข็งแรงแต่ไม่เรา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 คงต้องมองในเรื่องของความความจริงนะในสังคมของเราว่าปัจจุบันนี้ สังคมของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะแบบไหน เราพบปะกันเรามีการมารวมตัวกันในการจัดงานต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องดีมันเป็นเรื่องประเสริฐมันเป็นเรื่องแบบอย่างที่เราจะต้องมีการเยี่ยมเยียนไปมาหาสู่กันใน ความเป็นมุสลิมเป็นพี่น้องกันแต่ในในใน ในสิ่งที่เรา ทำในปัจจุบันนี้เท่าที่ทราบสังเห็นสังเกตเห็นก็คือในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเราก็ส่วนใหญ่นะฮะ ก็จะเป็นในเรื่องของการ จัด เลี้ยงจัดงาน มัสยิดจัดโรงเรียนจัดอะไรเหล่านี้เนี่ยอันนี้เป็นเป็นความจำเป็นที่ผมเองและหลายๆคนเข้าใจนะฮะว่าเราต้องดำรงชีพอยู่ด้วยปัจจัยด้วยเหตุนี้เองเนี่ยทำไมผมจึงเน้นในเรื่องของเศรษฐกิจธุรกิจเพื่อที่จะให้เรามา มีริสกีมาจุนเจือมา มามาสนับสนุนนะฮะให้เราเนี่ยได้มี กำลังมีความแข็งแรงในสังคมของเราเพื่อจะให้มี ลูกหลานเรานะฮะได้มี การศึกษาในมี มีอาชีพนะฮะเพื่อที่เราจะได้มีเวลานะฮะไม่ต้องกังวลในเรื่องของความทุกข์ว่าพรุ่งนี้เราจะ เราจะมีเงินค่าเทอมให้ลูกไหมเราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเราจะเอาเงินมาจากไหนเราจะต้องดิ้นรนอย่างไรอะไรอย่างไงแต่ว่าถ้าหากว่าเรามาเริ่มทำธุรกิจการค้าขายตามแบบอย่างของนบีนั่นหมายถึงเราจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตมีอามานะนะฮะผมอยู่ในตะวันออกกลางนะขอขอขอมาอัฟด้วยที่จะต้องเอ่อเอ่อกล่าวถึงนะเอ่อผมผมทราบดีเลยว่าอาหรับที่เขามาติดต่อเราเนี่ยเขาก็จะต้องดูคนนะต่อให้ท่านมีสินค้าดีไงก็ตามเนี่ยแต่ถ้าหากว่าเจ้าของสินค้าหรือผู้ที่เอาสินค้าไปนำเสนอเนี่ยดูแล้วมันมีอะไรที่ทำให้เขาข้างคลางแคลงใจไม่ว่าจะเรื่องของการตกลงราคาหรือการนำเสนอสินค้าซึ่งไม่เป็นไปตามที่ได้ตกลงกันไว้นั่นหมายความว่าท่านท่านก็จะพลาดโอกาส ผู้ซื้อเขาจะเลือกนะเพราะว่าเขาเองก็มีประสบการณ์นะในการค้าขายนะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ที่ดีที่สุดนะมันมีสิ่งที่ ผมประทับใจแล้วก็สิ่งที่ไม่ประทับใจในท้ายสุดแล้วเนี่ยทั้งสองสิ่งเนี่ยมันก็จะมันก็จะทำให้เรารู้เลยว่าตราตราชั่งทั้งสองอันเนี่ยมันจะไปลงอยู่ที่ ความมั่นคงจะไปลงอยู่ที่ key success ก็คือคนที่ซื่อสัตย์สุจริตนะฮะทำทำการค้าด้วยความซื่อสัตย์สุจริตสุจริตไม่ว่าเรื่องของคุณภาพของสินค้าหรือราคาก็ตามเนี่ยนะเราทำด้วยความมีอามานะห์แล้วมันจะเกิดความจีรังยั่งยืนและยืนยาวนะฮะ ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยผมจึงเน้นย้ำนะฮะต่อให้ท่าน เก่งกาจอย่างไรก็ตามนะฮะหรือว่ามีสินค้าวิเศษวิโสอย่างไรก็ตามนะแต่ถ้าหากว่าท่านขาดอามานะห์หรือการ ให้การให้ที่ดีนะคือการให้ก็คือความความสำเร็จที่ท่านจะได้ได้รับกลับคืนมานะเป็นในไม่ว่าในรูปแบบของริสกีนะหรืออื่นๆที่ท่านพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานให้ท่านกลับคืนมานะฮะด้วยเหตุนี้เองเนี่ย ผมก็จะย้อนกลับมายังองค์กรต่างๆที่ผมได้เคยนำเสนอนะฮะหรือประเทศต่างๆในในภูมิภาคต่างๆซึ่งมีพี่น้องมุสลิมเรา ทีนี้มาดูในเรื่องของการค้าเนี่ยนะฮะผมก็ได้ มี ในในอดีตก็ได้เคยเคยไป เป็นทูตพาณิชย์ในภูมิภาคตะวันออกกลางและก็ดูแลในภูมิภาคตะวันแอฟริกาอีกห้าสิบสองประเทศนะก็จึงทำให้ได้รู้ว่า ความต้องการของทางภูมิภาคเหล่านั้นเนี่ยมีอะไรบ้างเนื่องจากว่าส่วนใหญ่ภูมิภาคทั้งสองภูมิภาคเนี่ย ก็ถ้าหากเปรียบเทียบกับประเทศไทยแล้วเนี่ยประเทศไทยจะอุดมสมบูรณ์มากกว่านะในเรื่องของ ไม่ว่าจะ ทางด้านภูมิศาสตร์ภูมิอากาศนะฮะความเหมาะสมนะเรื่องของ เอ่อ เกษตรนะฮะเรื่องของดินในเรื่องของฝนฟ้าต่างๆเราอุดมสมบูรณ์มากนะในเรื่องของและประกอบกับทางด้านเทคโนโลยีนะฮะเราก็มีถือว่า อุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมนะเมื่อเทียบกับตะวันออกกลางซึ่ง ทางทางนู้นเองก็ถึงแม้จะเป็นทะเลทรายแต่เขาก็ใช้ความเพียรพยายามในการที่จะ ทำเกษตรซึ่งแน่นอนเขาก็ประสบความสำเร็จนะแต่ว่าต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงมากเช่นนะการทำไร่ ว่าจะเป็นไร่ผลิต พืชหรือว่า ผลิตผลอะไรต่างๆก็ตามในทะเลทรายแน่นอนต้องใช้ งบประมาณสูงมากต้องใช้เครื่องทำความเย็นพัดลมเป่าอากาศหรือว่าใช้ ปลูกอะไรที่มันทำให้มันมีบรรยากาศชุ่มชื้นนะฮะ เมื่อเมื่อทางนู้นเนี่ยมีความต้องการอย่างนี้แล้วเนี่ยแล้วเราจะติดต่อเขาได้อย่างไร มันเป็นคำถามนะในส่วนตัวผมเองก็คิดว่าไม่ไม่ไม่ยากเนื่องจากผมได้มีโอกาสได้ไปไปใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นนะจึงรู้ว่า วิถีชีวิตเขานะฮะแล้วก็วิธีการที่จะเชื่อมโยงติดต่อเขาเนี่ยควรจะทำอะไรยังไงนะในรายละเอียดมันจะมีอยู่ว่าทำอย่างไรเนี่ยท่านจะคบ ค้ากับทางกลุ่มพี่น้องมุสลิมเรานะไม่ว่าจะทางอาหรับก็ดีหรือในภูมิภาคอื่นๆก็ดีเนี่ยทำอย่างไรเนี่ยให้เขาเกิดความรู้สึกว่า เขามั่นใจเขาพอใจเขาเขาอยากจะ ติดต่อกับเราอ่ะไม่ถึงแม้จะไม่ใช่เรื่องของการค้าแต่ความเป็นพี่น้องมุสลิมด้วยกันเนี่ยนะยกตัวอย่างเช่นเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมารักษาพยาบาลหรืออื่นๆที่เขาอยากจะรับทราบหรืออยากรับรู้ต้องการเนี่ยก็จะติดต่อมานั่นหมายความว่า เราได้มอบความไว้วางใจให้เขา นั่นคือความ key of success นะก็คือความประสบจะประสบความสำเร็จนะด้วยดีเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยผมจึงอยากจะนำเรียนว่าถ้าเผื่อท่านยังไม่มีโอกาสได้เดินทางไปในในกลุ่มประเทศที่พี่น้องมุสลิมเราเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อ ผ่าน ในหลายๆช่องทางด้วยกันอย่างน้อยที่สุดเนี่ย หน่วยงานนะหน่วยงานต่างๆของไทยเราเนี่ยก็เราก็มาไล่เรียงดูว่ามันมีอะไรบ้าง นะฮะเช่น สถานเอกอัครราชทูตนะฮะแน่นอนมีทั่วโลกนะฮะแต่ละแต่ละประเทศอาจจะไม่ทุกประเทศแต่ว่ามี สถานทูตแต่ว่ามี ดูแลในเรียกว่าในเขตอาณานะแต่ว่านั่นคือสถานทูตซึ่ง ถ้าหากว่าเราจะเอาให้ตรงหน่อยถ้าหากว่าเรามีวัตถุประสงค์ในเรื่องของทางด้านธุรกิจการค้าก็จะมีสำนักงานพาณิชย์นะซึ่งตั้งอยู่ในในตะวันออกกลางนะทั้งหมดมีทั่วโลกเขาจะมีห้าสิบแปดประเทศนะซึ่ง ในห้าสิบแปดประเทศเนี่ยก็จะดูแลในภูมิภาคต่างๆนะอย่างในตะวันออกกลางนี่ก็จะมีห้าสำนักงานด้วยกันแล้วก็ดูแลตะวันออกกลางทั้งหมดเลยนะในแอฟริกาก็เช่นกันนะฮะมีอยู่ห้าสำนักงานซึ่งก็จะดูแลในภูมิภาคแอฟริกาถึงห้าสิบสองประเทศนะซึ่งตรงนี้แหละผมก็จะจะนำเรียนว่า มันมีทั่วทุกภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปตะวันออก Eastern Europe นะ Western Europe นะยุโรปทางตะวันตกนะฮะหรือทาง East Asia นะฮะหรือทางจีนนะฮะทางจีนนี่ก็จะมี เดี๋ยวผมจะไล่เรียงตรงนี้เผื่อท่านจะได้มีโอกาสได้เข้าไปดูใน เว็บไซต์ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะนำบอกอย่างเช่นยุโรปตะวันออกนี่ก็จะมีสี่สำนักงานด้วยกันก็มีที่โปแลนด์นะวอร์ซออย่าลืมอย่าลืมนะว่าทุกภูมิภาคเนี่ยนะฮะมีพี่น้องมุสลิมเราอยู่ทุกภูมิภาคนะฮะอาจจะมากน้อยนะตามตามจำนวนของ ประชากรมุสลิมเราแต่ว่า ถึงแม้จะมีเพียงหนึ่งหนึ่งคนก็ตามนะนั่นยังเป็นนั่นก็คือพี่น้องมุสลิมเรานะฮะแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมจะนำเรียนนิดนึงว่าหากท่านอยากจะทำการค้าเนี่ยขอความ ลองลองดูว่าทำอย่างไรที่ท่านจะสร้างนะฮะสมมติว่าเอาละในตะวันออกกลางเนี่ยมีอยู่สิบสี่ สิบห้าประเทศเนี่ยนะฮะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ประเทศละหนึ่งคนหรือ หรือภูมิภาคละหนึ่งคนที่เขาสามารถเชื่อมโยงได้นั่นหมายความว่าถ้าหากท่านต้องการข้อมูลความข้อมูลอะไรต่างๆที่ที่ สดแล้วก็อัปเดตตลอดเวลาเนี่ยท่านยกหูคุยทาง WhatsApp ก็ได้นะหรือว่าทาง โซเชียลมีเดียนะก็สามารถที่จะลิงก์ถึงกันได้หมดเช่นเดียวกัน หากว่าเขาต้องการทราบ ว่าประเทศไทยเรามี อะไรบ้างอะไรไงเนี่ยเขาก็จะถามมานะอย่างในยุโรปตะวันออกนี่ก็มีสี่สำนักงานที่ที่ประเทศโปแลนด์นะฮะที่รัสเซียใน ประเทศเช็กแล้วก็ฮังการีนะฮะทางยุโรปตะวันตกเนี่ยก็มีที่เดนมาร์กมี ตะวันตกนี่ก็มีเก้าประเทศเก้าสำนักงานนะมีที่เดนมาร์กมีที่เนเธอร์แลนด์นะมีที่ฝรั่งเศสนะมีที่เยอรมันนะ มีที่สเปนนะแล้วก็มีที่อังกฤษแล้วก็อิตาลีแล้วก็ออสเตรียนะซึ่งจะส่วนใหญ่ก็จะประจำอยู่ที่สำนักงานจะประจำอยู่ที่เมืองหลวงถามว่าเอาแล้วเราจะติดต่ออย่างไรอ่ะ นะมันก็เช่นเดียวกันนะเหมือนกับเราติดต่อสำนักอันนี้เป็นหน่วยงานราชการเราเราสามารถใช้ สื่อสารติดต่อได้เลยนะเป็น ตราบใดที่เราเป็นคนไทยหรือต่างชาติก็ตามเพราะเป็นหน่วยงานองค์กรที่เข้าไปตั้งเพื่อให้บริการกับ ประชากร ของประเทศนั้นๆและต่างชาตินะซึ่งจะเชื่อมโยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ด้านการท่องเที่ยวก็ดีหรือการค้าก็ดีนะครับ ส่วนทางอีสเอเชียนะฮะ ทางเอเชียตะวันออกก็จะมีทางเกาหลีใต้ ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นก็จะมีหลายๆสำนักงานนะจีนจีนนี่ก็จะมี แปดเก้าสำนักงานซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่นะทาง South Asia นะเอเชียเอเชียใต้ก็จะมีบังกลาเทศอินเดียนะอินเดียก็จะมีสามสำนักงานนะตรงนี้จะครอบคลุมไปทั้งหมดนะท่านติดต่ออาจจะติดต่อไปสำนักงานเดียวก็ได้เดี๋ยวก็จะช่วยกันนะฮะส่วนทางด้านอาเซียนเราอาเซียนเราก็ ไม่น้อยหน้านะแบ่งเป็นแต่ละประเทศก็จะมีสำนักงานตั้งอยู่นะมีที่กัมพูชานะฮะพม่าฟิลิปปินส์มาเลเซียลาวเวียดนามสิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซียซึ่งอินโดนีเซียเราก็จะมีประชากรเป็นจำนวนมากที่สุดนะถึง สามร้อยล้านคนนะ อันนี้มาดูตรงนี้มาดูตะวันออกกลางก็จะมีห้าสำนักงานก็มีที่ซาอุดิอาระเบียมีที่ตั้งอยู่ที่ยิดดะห์นะฮะแล้วก็ ยู เอ อี สหรัฐอเมริกานะฮะอยู่อยู่ที่ดูไบแล้วก็ตุรกีอยู่ที่ อังการานะฮะ โทษทีตุรกีที่อิสตันบูลนะฮะ เป็นเมืองเมืองการค้าอิสราเอลก็เทลอาวีฟนะฮะซึ่งก็โอเคเรายังมีพี่น้องพี่พี่น้องมุสลิมเราชาวปาเลสไตน์นะอันนี้ก็สามารถที่จะไปแล้วก็ติดต่อไปก่อนได้ถ้าหากว่าท่านไปอาจจะไปทำฮัจญ์แล้วก็แวะไปท่านมีอาจจะมีเรื่องของการค้าหรืออะไรต่างๆหากมีเวลานะแล้วก็มีที่อิหร่านนะที่เตหะรานนะอันนี้เรามีมีมีสิทธิ์ที่จะติดต่อได้ตลอดนะถ้าท่านต้องการนะทีนี้มาดู South Pacific ก็มีประเทศเดียวก็คือออสเตรเลียนะฮะมีที่ตั้งอยู่ที่ซิดนีย์นะฮะเมืองหลวง แล้วก็มาดูทาง North Africa อ่า North America นะตัวอเมริกาเหนือเนี่ยก็จะมีที่แคนาดานะสองสำนักงานเม็กซิโกหนึ่งสำนักงานแล้วก็มีที่สหรัฐอเมริกาอีก สี่สำนักงานนะรวมเป็นเจ็ดสำนักงานนะอันนี้ก็ถือว่าพี่น้องมุสลิมเราก็เยอะนะฮะยิ่งยิ่งในใน ทาง ยุโรป เดี๋ยวจะดูว่ายุโรปทางหลายหลายประเทศเนี่ยในยุโรปเนี่ยก็จะมีพี่น้องมุสลิมเราเป็นจำนวนมากนะฮะนี่มาดูอาลาตินอเมริกาก็จะมีชิลีนะฮะบราซิลอาร์เจนตินานะฮะมีสามสำนักงานนะจะเห็นว่าไกลขนาดไหนก็ตามเราก็จะมีแหล่งติดต่อนะฮะเราสามารถติดต่อได้ด้วยเหตุนี้เองผมยังอยากอยากจะนำเรียนว่าหากท่านมีอะไรก็ตามผมไม่อยากให้โอเคโอกาสของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะต่างกันแต่ว่าอย่างพี่น้องมุสลิมเรามีความต้องการเราต้องเผื่อแผ่แล้วก็นำเสนอ ส่วนเขาจะมีความต้องการอะไรบ้างเนี่ยเราก็จะได้ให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 ้มีการแลกเปลี่ยนกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะฮะนี้มาดูแอฟริกานะก็ มีที่เคนยานะไนโรบีไนจีเรียแล้วก็อียิปต์แล้วก็ที่เซาท์แอฟริกานะฮะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะฮะว่าเอ๊ะที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น โอ ไอ ซี ห้าสิบสี่ ประเทศนะพี่น้องมุสลิมเราอยู่ในนั้นเนี่ยแล้วเราจะทำไมเรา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 ไปพูดถึงทำไมอะไรยังไงนะอย่าลืมว่า เราเป็นพี่น้องมุสลิมกันนะถึงจะห่างไกลด้วยด้วย ระยะทางแต่ว่าความใกล้ชิดทางด้านจิตใจและก็ทางด้านการติดต่อในยุคปัจจุบันเนี่ยก็มันใกล้มากนะใกล้มากนะปัจจุบันนี้ก็ก็อย่างที่นำเรียนให้ทราบก็ผมก็ยังมีการสื่อสารติดต่ออยู่ตลอดเวลานะกับทางกลุ่มพี่น้องมุสลิมเราในตะวันออกกลางและแอฟริกาและอีกหลายๆประเทศนะฮะซึ่งจะ เป็นประโยชน์มากนะฮะในการที่จะสื่อสาร ให้ว่าไม่ว่าไม่ใช่การค้าอย่างเดียวนะเรื่องของการลงทุนด้วยก็เหมือนกันนะฮะหากท่านมีความประสงค์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุตสาหกรรม เรื่องของเกษตรกรรมนะฮะเรื่องของเกษตรเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะทางนู้นมีความต้องการแอฟริกาก็มีความต้องการแต่ว่าช่องทางในการติดต่อ และสำคัญไปกว่านั้นก็คือในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจความมีอามานะความเป็นแบบอย่างของท่านนบีของเราอีกหลายๆองค์ซึ่งได้ทำแบบอย่างไว้แล้วนะว่าทำไมจึงประสบความสำเร็จนะอันนี้ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราจะต้องมีอยู่ในใจของเรานะและใช้แนวทางอันนี้ในการติดต่อสื่อสารเพื่อทำการค้านะฮะ กับทาง กลุ่มพี่น้องมุสลิมเรานะจงให้นะจงคิดว่าเราต้องให้ก่อนอย่างน้อยที่สุดเนี่ยให้ความช่วยเหลือเขาในเมื่อเขามีความต้องการเราก็จะ มีความ สบายใจนะฮะถ้าหากว่าสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้แต่แน่นอนเนี่ยอันนี้ก็มันก็เป็นในเรื่องของการค้าซึ่งเราจะ มีการแลกเปลี่ยนกันนะฮะเขามีความต้องการทางด้านอาหารก็ดีนะฮะอาหารนี่เป็นความต้องการมากเลยทางภูมิภาคด้านนู้นเพราะว่าเขาผลิตได้น้อยนะฮะเขาพยายามที่จะผลิตอย่างอย่างที่เรียนให้ทราบแต่ว่ามันคอสค่าใช้จ่ายมันสูงมากนะฮะก็เลยไม่สามารถที่จะเอามาเอามาเอาเอาเอามาเปรียบเทียบกันได้เคยเคยมีมาติดต่อในเรื่องของเอ่อเครื่องทำความเย็นทำเอ่อทั้งเต็นท์ขนาดใหญ่นะเพื่อจะปลูกเอ่อ เอ่อ อะไรนะฮะมะเขือเทศนะฮะมะเขือเทศเนื่องจากเขาได้รับโปรเจกต์ใหญ่นะจาก ทางทางทางตอง ยุโรปนะฮะเป็นทางอิตาลีนะฮะเพื่อที่จะไปทำซอสในการไปทำพิซซ่าไปกินอะไรต่างๆเหล่านั้นนะเป็นเป็นเป็นซอสเป็นอะไรนั่นนะฮะเขาเขาเขามีออเดอร์ไม่รู้ว่าเป็นร้อยร้อยตันนะฮะเขาก็มาหาเครื่องทำความเย็น พัดลมขนาดใหญ่นะแล้วก็ไปปลูกในเต็นท์กลางทะเลทรายซึ่งซึ่งในท้ายสุดก็ทำได้แต่ว่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างจะ สูงมากนะนั่นคือความพยายามเขาแต่เราเนี่ยในฐานะประเทศ ที่อุดมสมบูรณ์นะในในหลายหลายมิตินะไม่ว่าบรรยากาศภูมิอากาศนะ ฤดูกาลต่างๆเหมาะสมนะดินต่างๆนะก็จะ เป็นโอกาสดีที่เราจะได้เชื่อมโยงกับทางนู้นแล้วก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ได้ เดินทางตามแบบอย่างของรอซูลนะนบีหลายๆองค์ที่ได้มี ทำให้เราเป็นแบบอย่างของเราแล้วให้เราแล้วนะฮะ ก็ก็จะนำมาเสนอให้ให้ท่านได้ผู้ชมได้รับรับรับทราบด้วยนะฮะถึงแม้ว่าท่านทั้งหลายปัจจุบันนี้ก็หาข้อมูลไม่ยากนักหรอกนะฮะที่จะค้นคว้านะว่าแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ผมอาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะมาเสริมและมาช่วยนะฮะเพื่อที่จะเอาประสบการณ์ที่เคยไป อยู่ในภูมิภาค มานานนะในตะวันออกกลางและก็แอฟริกาและอีกหลายๆประเทศนะซึ่งซึ่งอยู่ในช่วงอยู่ราชการนะก็จะเอาจำสิ่งต่างๆเหล่านี้มาแชร์กับประสบการณ์ให้ถึงแม้จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่เป็นองค์ประกอบและปัจจัยที่จะทำให้เกิดความประสบความสำเร็จนะอย่างอย่างอย่างที่เรียนให้ทราบว่าถ้าคุณไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยมันยากนะฮะผมต้องยืนยันได้เลยว่าไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้นะสำหรับวันนี้ก็คงจะเนื่องจากว่า รายการของ The Muslim World นะฮะก็ได้ มานำเสนอเลทไปหน่อยนะฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้นำเสนออีกรายการหนึ่งซึ่งมันจะเชื่อมโยงกันนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพดีกับโปรเทนดิมนะจริงๆแล้วโปรเทนดิมเป็น product หนึ่งแต่ว่าอีกหลายๆ product ที่เกี่ยวกับสมุนไพรที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้กับมนุษยชาติเราเนี่ยเราก็ต้องเลือกมาใช้อะไรที่ดีเราก็เอามาใช้นะฮะไม่ได้หมายความว่าเราจะมา ต้อง อยู่กับโปรตีนดิมแต่โปรตีนเป็นส่วนหนึ่งนะที่มาจากสมุนไพรนะสกัดที่เราจะได้นำเสนอเพื่อช่วยเหลืออย่างให้ พี่น้องแล้วก็พี่น้องมุสลิมเรานะโดยพี่น้องมุสลิมเราหรือที่ไม่ใช่มุสลิมเราเนี่ยได้มีสุขภาพดีมีได้ทำ อิบาดัตแล้วก็ทำมา ประกอบอาชีพได้อย่างมีความสมบูรณ์ตลอดไปนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็คงต้องจากลากันไปด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์